ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเป็น Game Jaa เช่นเคยวันนี้เรากับสมาร์ทโฟนรุ่น realme X7 Pro 5G นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact 1 ชั่วโมงนะครับเป็น EP สุดท้ายของการทำ realme X7 Pro 5G ตัวนี้นะครับก็อยากอธิบายคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ความสว่างเนี่ยผมจะเปิดเป็น 100% นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยผมจะเปิด 50% เหมือนเดิมแล้วก็อุณหภูมิห้องเนี่ยอยู่ที่ 25 องศา 37 ลิบตานี่พิเศษไปกว่านั้นนะครับเราจะใช้เน็ต 5G ในการเล่นนะครับเพื่อที่จะรีดประสิทธิภาพของเกมนี้โดยเฉพาะเลยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเรามาเช็คแบตเตอรี่ตั้งต้นกันก่อนเลยนะครับแบตเตอรี่ตั้งต้นเนี่ยอยู่ที่ 96 นะครับผมอุณหภูมิตั้งต้นล่ะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง 30.9 ไปกดจับเวลานะแล้วก็เหมือนเดิมถ้าเกิดครึ่งชั่วโมงผ่านไปเนี่ยผมก็จะกดอัดหน้าจอกับ Mobizen ให้ทุกท่านได้ดูนะครับก่อนอื่นเราขอกดจับเวลาปุ๊บเรียบร้อยครับเราจับเวลาเรียบร้อยนะครับขออนุญาตวางออกไปไกลๆเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นพื้นที่ที่มันขาวโพลนตรงนี้นะอ่ะจับเวลาเรียบร้อยครับก็จะเปิดเสียง 50% นี่เรียบร้อยครับก็ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเปิด setting ให้ดู setting ของการตั้งค่ากราฟิกนะกราฟิกเนี่ยผมปรับเป็นสูงสุดนี่ทุกท่านดูตามเลยนะครับเป็นสูงสุดเรื่องของ FPS เนี่ยผมปรับเป็น 60 นะครับแล้วก็ motion blur เนี่ยผมจะปรับให้มันเป็น extreme หรือว่าสูงสุดนั่นเองนะครับผม มาเราเจอ monster นะครับ ตีแม่งก่อนอุ้ยมันตีผม รู้หรือเปล่าว่าผมปล่อย skill ได้หลบหลบดิหลบดิเอา ตุ๊บเจ็บนั่นน่ะอุณหภูมิเริ่มที่จะมาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย30ใช่ไหมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง42ทุกคนคือผมเล่นมาแค่2นาทีนะครับอุณหภูมิขึ้นมาถึง42เลยนะโอ้โหเครื่องมันบางไงอุณหภูมิมันมาเร็วมากคือเราเล่นกับ 5G ด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดใส่มือหรือเปล่าอุ้ยมันยิงผม ธาตุไฟมันต้องเจอธาตุน้ำอย่างฉันเล่นผ่าน 5G นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าใช้เวลาอันสั้นมากๆในการที่อุณหภูมิจะขึ้นขนาดนี้เนี่ยโอ้ผมยังงงเลยครับเรียบร้อยไปล่ากันต่อฮะ เรามาเจอ monster แล้วครับตีเกราะแม่งก่อนเลยกูมีเกราะของกูเหมือนกัน เฮ้ยหลบ ผมมีเกราะของผมอยู่ครับผมจะต้องตีตัวนี้ให้แตกก่อนนะอันดับแรก ตีดูดเลือดด้วยเป็นไงผมตีดูดเลือดด้วยมัน warp ได้นะมัน warp ได้มันคิงคิดว่าคิงเก๋า คิงคิดว่าคิงเก๋าคิงเก๋าเหรอคิงเก๋าขอย้ำหน้ามันก่อน อุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บ ผมเนี่ยเจ็บผมตีหลังกำแพง ขอหมุนก่อนนะครับไอตัวนี้เนี่ยมัน อันตราย ตีก่อนนะฮะตีก่อนได้เปรียบคือตีไอตัวนี้ก่อนน่ารำคาญมากอุ้ยใส่เกราะก่อนใส่เกราะก่อนผมใส่เกราะเพิ่มบาเรียก่อนตีมึงยับยับ ตายยังตายยังยังไม่ตายใช่ไหมโอเคตัวต่อไปก็ พายุหมุน Tornado Rising เฮ้ยมันตีแรงละ กดก่อนเลย กูหวดแม่งเลยแล้วกันอ่ะมาดิเข้ามาดิไอทิศ เข้ามาจริงวะ ยังอุ้ยยังใส่แล้ว ยัง นี่ดาบผมยังใหญ่อยู่ตีเรื่อยๆโล่มึงใหญ่มากใช่ไหมอาทิตย์อันนี้หลบได้ครับหลบได้เมื่อภัยมาขอตีก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดผมตีจริงๆอ่ะคุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก แตกไปซะ โอ้โหแตกแล้วโอ้โหผมล่อมาตั้งนานนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วยังไม่แตกถือได้ว่าต่อสู้ยาวนานมากนะครับเกมนี้เนี่ยก็จากที่สังเกตนะครับ10 นาทีแรกตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึง10 นาทีหรอกแต่ว่ามันก็เกือบแล้วล่ะก็เล่นได้ลื่นอยู่เลยนะแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นสูงหน่อยเมื่อกี้42ใช่ไหม 44.4 ครับทุกคนตอนนี้10 นาทีเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่จาก96ลดลงมาเหลือ89นะครับผมแล้วก็อุณหภูมิเมื่อกี้เนี่ยจาก 30.9 ขึ้นมาเป็น 44.4 เท่ากับว่าขึ้นมาประมาณ 13 องศาจะได้นะครับก็10 นาทีผ่านไปนะครับก็ยังเล่นได้ลื่นๆไม่มีปัญหาแต่ว่าด้วยความที่เครื่องมันบางอะครับอุณหภูมิมันเลยขึ้นมาสูงหน่อยนะ13 องศาคือสูงจริงๆแต่ว่าก็ยังเล่นได้ลื่นๆนะครับผมวันนี้เราต้องผ่าน quest นี้ได้นะครับก็สังเกตได้เลยว่าเน็ตเนี่ยจะขึ้นเหลืองตลอดนะครับเพราะว่า client หลักหรือว่าเซิร์ฟเวอร์หลักของเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ไทยเนี่ยพอฝนตกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันเริ่มกระตุกขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับคุณผู้ชมดูดิฝนตกมันคือทางของเราจริงๆ เปิด ulti นี่มีกระตุกนะครับฉาก action นี่แหละ combo ต่อเนื่อง โอ้โหมีกระตุกนะครับดูนี่เลย frame rate วิ่งไม่เต็มแน่นอนนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยว่าทำไม โล่มึงหนาหรอดำน้ำหนีก่อน เอาดิสาบเอาไว้แล้วครับตรงนั้นผมสาบเอาไว้ เดี๋ยวมึงก็โดนคลื่นน้ำจนตาย เปิด ulti โชว์ไปหนึ่ง step ครึ่ง เปิดหมดแล้วตอนนี้โอ้โหกระตุกยับยับเลยครับคุณผู้ชมเอ้ย ตูมเปียกครับ เรียบร้อยคุณติดภวังค์ของผมเรียบร้อย แหมโล่มันหนาจริง โล่หนาจริงโอเปซิเด แล้วก็กูเอาไว้หมดตอนนี้มี skill combo อะไรบ้างก็จะเอามา ให้หมดเลยนี่ดาบผมใหญ่ไหม หมุนนี่ครับรอบกว้างด้วยเป็นไง เป็นไง อัญเชิญโมนากลับมา เพราะว่าไม่น่าจะมีใครตีแรงได้เท่ากับโมนา โอเคครับตอนนี้20 นาทีเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมกำลังบวกอยู่กับ monster ที่บินได้สักตัวหนึ่งขออนุญาตใช้ ulti ก่อน ครับผม วู้ โอเคครับตอนนี้20 นาทีเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก89ลดลงมาเหลือ 82% นะครับในระยะเวลา10 นาทีเนี่ยลดลงไปถึง 7% นะครับแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง46เข้าไปแล้วนะครับจากตั้งต้นเนี่ย30ตอนนี้ไป46แล้วขึ้นไปประมาณ10 15นะเพราะว่ามันประมาณตั้งต้นเนี่ยประมาณ 30.9 นะครับก็ลองดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปตอนนี้มัน drop ความสว่างของหน้าจอผมเองอัตโนมัติเลยนะครับผม ว้าวแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ก็ยังเล่นได้ลื่นๆนะไม่มีปัญหาอะไรนะอ้าวผมว่า feeling การ touch มันค่อนข้างที่จะช้านิดๆหน่อยๆนะมันไม่ delay มันไม่หน่วงแต่ว่ามันแบบช้าอันนี้น่าจะตั้งค่าอะไรนะครับตั้งค่าความเร็วของความเร็วในเกมอะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังเล่นได้ลื่นๆแต่ว่าภาพเนี่ยผมว่าน่าจะขับไม่ได้เต็ม60เฟรมหรอกจริงด้วยครับได้ประมาณ30เนาะก็หลังจากที่ดูตอนนี้เนี่ยภาพมันก็ขับได้แบบกึกๆกักๆนะขออนุญาตดู setting นี่ไงผมก็ปรับเป็น60นะทำไมกันก็ถ้าเกิดเทียบกับ Snapdragon 865 เนี่ย 865 จะขับภาพได้ดูแบบ smooth กว่านะแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกันแบบเครื่องต่อเครื่องเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะแต่ผมว่า CPU ตัวใหม่อย่าง Dimensity 1000 ตัวนี้เนี่ยคือมันเพิ่งออกมาใหม่ถูกป่ะถ้าเกิดมัน Optimize ซอฟต์แวร์ดีๆเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่านี้ก็เป็นได้นะครับก็นั่นแหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวของ Dimensity ผมบอกเลยต้องรอดูในอนาคตนะครับผม มาฮะเราเจอ monster แล้วเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ในนี้นี่เอง เจอเลยกูแน่ไอ้ทิศเอ้ย เจอกูแน่ ตอนนี้30นาทีเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก82เหลือ 76% ในระยะเวลา10นาทีนะครับแล้วก็อุณหภูมิจะเป็นอย่างไรบ้างขออนุญาต 47.6 เข้าไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะลองอัดหน้าจอให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมบอกเลยว่าอุณหภูมิห้องผมเนี่ย25องศานะครับก็อัดหน้าจอแล้วเริ่มมีอาการกระตุกขึ้นกว่าเดิมนะครับคือเมื่อกี้เนี่ยตอนไม่อัดหน้าจอเนี่ย frame rate ขับได้ประมาณ30ตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือประมาณ27ไปอัดหน้าจอนะครับก็ดูแบบไม่ค่อยได้ลื่นสักเท่าไหร่นะหันซ้ายหันขวาก็หน่วงๆแล้วล่ะเริ่มหน่วงแล้วล่ะก็ถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยผมว่าไม่ควรที่จะอัดหน้าจอนะนี่แค่อัดแบบไม่ถึง10วิอะว่าหรือว่าผมต้องท้าทายอันนี้วะแน่ๆเลยครับอย่างนี้แน่ๆเลยครับมาเลยครับ10ตัวก็ไม่หวั่นนะฮะ10ตัวก็ไม่หวั่นนะฮะ10ตัวก็ไม่หวั่น1นาทีผมถือว่าเยอะ มากๆสำหรับผมขอยิงแม่งก่อน ธาตุอะไรเนี่ยธาตุอะไรเนี่ยเรานำความร้อนหรือเปล่า นำความร้อนหรือนำความรักขอ นี่เปิด skill ulti เข้าไป ถือกับยิงแตกครับแตก มาแล้วครับ6ตัวไปแล้ว ขอต่อเลยครับ7ตัวไปแล้วครับตอนนี้ธาตุไฟมาโอ้โหไอ้เหี้ยบอสมาแล้ว มันต้องเล่นตรงนี้จริงๆด้วย ตรงนี้จริงๆด้วย ตรงนี้จริงๆด้วยฮะ เหลือ47วินาทีในการเล่นสู้กับบอสนะฮะ อุ้ยหลบได้หลบได้ยิงต่อเนื่อง คือบอสมันก็ไม่น่าจะเท่าไหร่นะ เรียกมาก่อน เอาแล้วฮะยิงบอสมาต่อเนื่องฮะ มันจะแตกไหมเนี่ย20กว่าวิแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะแตกเนี่ยโอ้โหกระตุกแล้วฮะแช่แข็งก่อนฟันก่อน โมนาโมนา โมนาลงมา โมนา โมนา เออนั่นแหละนั่นแหละว้าว เป็นยังไงโอ้โห โอเคครับตอนนี้40นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก76นะครับลดลงมาเหลือ69นะครับในระยะเวลา10นาทีที่อัดหน้าจอไว้ด้วยนะครับอุณหภูมินะพูดผิด 49.0 องศานะครับผมโอ้โห49 องศาเท่ากับว่าเนี่ยถ้าตั้งต้น31ตอนนี้49ก็ขึ้นมาประมาณ18องศาแม่ง แล้วก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วง10นาทีนี้ก็คืออัดหน้าจอปุ๊บเนี่ย frame rate ในเกมเนี่ยจะตกปั๊บนะครับจากที่วิ่งแบบไม่เต็มอยู่แล้วอ่ะจาก30อ่ะก็ลดลงมาเหลือประมาณ27นะครับก็อาจจะต้องไม่อัดหน้าจอหรือไม่ก็ควรที่จะปรับให้มันต่ำกว่านี้นะครับแต่ว่าผมเชื่อเลยว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยคนที่ซื้อมือถือไปเล่นเกมนี้เนี่ยอยากจะปรับภาพให้มันเป็นสูงทั้งนั้นแหละมันก็มีประเภทที่ว่าแบบถามผมว่าพี่แบงค์แล้วทำไมถึงไม่ปรับต่ำล่ะครับก็เพราะว่าคนเขาคาดหวังว่ามือถือที่เขาซื้อเนี่ยมันจะปรับภาพสูงได้ภาพสวยได้ภาพลื่นได้นะครับก็ถ้าอยากปรับต่ำก็ทำได้ครับอันนี้ก็เลยมาลองให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดปรับสูงสุดเนี่ยแล้วก็เปิด 5G เล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะจ๊ะก็ถ้าเกิดแนะนำจริงๆควรที่จะปรับให้มันต่ำกว่านี้นะหมายถึงว่าปรับกราฟิกให้มันต่ำกว่านี้นะครับ frame rate ก็เปิดเป็น60ไปเลยเพื่อจะได้ภาพที่ไหลลื่นกว่านี้นะครับคุณผู้ชม คือตั้งแต่10นาทีนี้นะครับผมมีแต่บทคุยเนี่ยจนผมไม่รู้ว่า ผมจะได้พูดท่อนไหนบ้างนะครับก็ตอนนี้เนี่ยมันจะ50นาทีนะครับก็ ในคลิปก็อาจจะตัดเร็วนิดนึงแบบ40นาทีเสร็จมา50นาทีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดิน quest อยู่ก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะคือมันเดิน quest อย่างเดียวเลยครับแล้วก็มีบทพูดเนี่ยประมาณจะ10นาทีละนี่ตามมังกรถ้าใครเคยผ่าน quest ตรงนี้นะไอ้ quest ตามมังกรเนี่ย คือนานมากโอเค50นาทีนะครับมาสรุปให้ฟังตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ63นะครับจาก69นะอุณหภูมิเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย49เนาะตอนนี้มีแต่ฉากพูดอย่างเดียวเลยเนาะก็47ครับตอนนี้ลงแล้วล่ะเพราะว่าแม่งพูดอย่างเดียวเลยไม่ให้กูได้ทำอะไรเลยครับตอนนี้ก็50นาทีแล้วก็เหลืออีก10นาทีสุดท้ายนะครับก็ไม่รู้ว่าจะหลุดจากบทพูดนี้หรือเปล่านะครับเพราะถ้าหลุดได้เนี่ยก็อาจจะแบบไปเจอ monster ที่แบบตีกันกระโชกโฮกฮากกว่านี้นะ วู้ฮู้ เจอ monster แล้ววู้ฮู้ ได้ตีแล้วโว้ย
His relationship with
ได้ตี monster แล้วโว้ยวู้ฮู้ รู้สึกดี รู้สึกดีมาก รู้สึกดีมาก ได้ตี monster สักที มุดไปไหนลูก ulti เลยแล้วกัน จะไปหนีไปไหนล่ะอาจจะไปจะให้ ลงมาทำไมล่ะ
Seems the dragon was.
ได้ตี monster สักทีนะครับผม
She's not his.
โอเคครับตอนนี้เนี่ย1 ชั่วโมงเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเวลาก่อนนะเรียบร้อยแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจาก63ลดลงมาเหลือ55นะครับผมก็อุณหภูมินะเมื่อกี้เนี่ยจาก 47.7 เนาะ 48.2 นะครับผมก็เดี๋ยวสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับก็ในระยะเวลา1ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จาก 96 ลดลงมาเหลือ 55 นะครับเท่ากับว่าลดลงไป 41% ในระยะเวลา1ชั่วโมงผมถือว่าเยอะมากเลยนะโห 41% เลยนะเพราะว่าเราอัดหน้าจอด้วยช่วงระยะเวลาในการอัดหน้าจอเนี่ยแบตเตอรี่ของเราจะลดเยอะเป็นพิเศษและที่สำคัญคือมันอัดหน้าจอแล้วมันเล่นได้กระตุกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะอัดหน้าจอนะเพราะว่าแล้วก็อุณหภูมิเนี่ยจาก 30.9 นะครับขึ้นมาเป็น 48.2 ขึ้นมาประมาณ 17 องศาเห็นจะได้นะครับว่าถือว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่าสูงสุดที่ผมวัดได้คือ 49 องศาเกือบ 50 แล้วนะก็เกมนี้สรุปเล่นเป็นยังไงบ้างนะครับปรับกราฟิกเป็นสูงสุดแล้วก็ frame rate เป็น 60 เนี่ยก็เล่นได้ลื่นๆนะครับในช่วงระยะเวลาแรกนะครับเพราะว่าเล่นไปสัก 2 นาทีเนี่ยอุณหภูมิจะขึ้นมาเป็น 42 เรียบร้อยนะครับจาก 31 น่ะขึ้นมาเป็น 42 อ่ะทุกคนคิดดูขึ้นมา 11 องศาในระยะเวลา 2 นาทีแค่นั้นนะครับเพราะว่าตัวเครื่องมันบางด้วยแหละเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดเล่นไปสักพักเนี่ยถึง 30 นาทีเมื่อไหร่นะครับร้อนแบบร้อนวายวอดมากครับตอนนี้เนี่ยเล่นมา 1 ชั่วโมงนะครับความร้อนเนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอถ้าเกิดเราแตะที่หน้าจอนานๆเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่านิ้วมันจะสักๆร้อนๆนะตอนนี้เนี่ยผมนิ้วน่าจะพอง <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> โดยรวมนะครับถ้าเกิดจะเล่นจริงๆปรับกราฟิกให้มันเป็นแค่กลางถ้าเกิดจะอัดหน้าจอเนี่ยปรับกราฟิกให้มันเป็นแค่กลางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เล่นแบบจริงจัง gaming เลยก็คือปรับกราฟิกให้มันเป็นต่ำนะเพราะว่านี่แค่1ชั่วโมงเนี่ยลดไปขนาดนี้นะครับสำหรับเกม Genshin Impact นะครับผมก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแบงค์เกมจ๋าด้วยแล้วก็เหมือนเดิม YouTube ของผมเนี่ยกำลังจะถึง 40,000 Subscriber นะครับหากใครที่อยากสนับสนุนผู้ชายคนนี้ต่อไปก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ในปี 2020 นี้กับแบงค์เกมจ๋านะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ